ลงไปลากให้แตกแล้วกลับขึ้นมาใหม่คิดดูแล้วกันโอ้โหแบบเจ็บช้ำนะฮะเพราะนั้นเพื่อนๆของเราในช่วงนี้ก็จะพักรักษาตัวกันอยู่นะครับเยียวยาจิตใจนะครับแต่เดี๋ยวอีกสักพักใหญ่ๆเดี๋ยวก็กลับมานะครับเพราะว่าแต่ละคนมีทุนทรัพย์ต่างกันเพราะฉะนั้นก็มันต้องมีเยอะครับคนที่พักเบรกไปแล้วคนที่กลับมาเป็นเรื่องธรรมดาเนาะแต่ว่าอย่าท้อนะครับเราเสียกับ Forex เราก็ต้องเอาคืนกับ Forex เพราะเราเสียกับ Forex แต่เราไปเอาคืนกับอาชีพอื่นมันก็คงจะได้คืนช้านะครับอย่างเช่นเราเสีย Forex ไป100,000นะอ่ะกูจะมาเอาดีทางด้าน ขายหมูปิ้งแล้วกันขายหมูปิ้งข้างทางตอนเช้าแล้วกันกำไรวันละประมาณ100-200 บาทแล้วเมื่อไหร่จะได้100,000ถูกต้องไหมมันอีกนานนะครับแฟรนไชส์ก็ไม่ได้ทำนี่ขายเองกำไรไม่ได้เยอะหรอกนะเพราะนั้นเราเสีย Forex ไปตั้งแสนเราจะมาขายหมูปิ้งเพื่อชดเชยไอ้ที่เราเสียเหรอมันก็เป็นไปไม่ได้นะครับเราไม่ได้ดูถูกอาชีพนะแต่เราก็พูดถึงเม็ดเงินของรายได้นะครับเพราะนั้นเราเสียไป100,000เนี่ยเราจะมาปิ้งหมูปิ้งขายลูกชิ้นอย่างเงี้ยมันจะเมื่อไหร่จะทดแทนไอ้100,000ได้ถูกต้องไหมเพราะนั้นเสียกับ Forex ก็ต้องเอาคืนกับ Forex ครับจริงๆ Forex เนี่ยถ้าเราจับถูกทางนะอย่างที่ผมเคยบอกเมื่อไลฟ์สดเมื่อสัปดาห์ก่อนนะครับถ้าจำไม่ผิดเนี่ยผมเคยพูดไว้นะฮะเมื่อสัปดาห์ก่อนๆเลยว่ามีบุคคลท่านหนึ่งน่าเอาเป็นตัวอย่างมากเขาเทรด Forex โดยที่มีนโยบายแล้วก็มีเงื่อนไขที่เขากำหนดของตัวเขาเองเช่นวันนี้ฉันจะเอากำไรแค่ 10% นะวันนี้ฉันจะเอากำไรแค่ 5% นะได้แล้วก็พอนะฝาก 5,000 เหรียญขอโบนัสอีก 5,000 เหรียญเป็นพอร์ต 10,000 พอร์ต 10,000 ใส่1หลอดวิ่ง100จุดปิดกำไร100เหรียญ100เหรียญก็ประมาณ 3,000 บาทต่อวันนะครับ 3,000 บาทต่อวันวันหนึ่งเทรด22 22คูณ3ก็ 60,000 กว่าบาท นะครับ 60,000 บาทต่อเดือนนะครับลงทุนแค่เท่าไหร่นะพอร์ต 5,000 150,000 ลงทุน 150,000 กำไร 60,000 ต่อเดือน3เดือนคืนทุนแล้วครับทำไมคุณไม่มี mindset อย่างนี้นะครับทีนี้บอกไปบอกโอ้โห100จุดเลยอาจารย์ใส่1หลอด100จุดมันยากคุณก็อย่าเทรดคู่เงินสิครับคุณไปเทรดทองสิเล่นสวิง M5 เอานะครับ M5 ขึ้นใส่ sell M5 ลงใส่ buy แค่เองแป๊บเดียวได้100เหรียญแล้วนะฮะใส่1หลอดด้วยนะพอร์ต10,000เหรียญทำไมไม่ทำดู นะครับผมว่ามันเป็นอะไรที่น่าสนใจมากนะครับน่าสนใจมากเทคนิคนี้บอกเลยว่าต้องแชร์ต่อเป็นเทคนิคที่ดีมากๆฝาก 5,000 โบนัส 5,000 เป็นพอร์ต 10,000 ปิดกำไรวันละ 1% พอคือวันละ100เหรียญ 1% น่ะจอกบอกเลยโคตรกระจอกบางคนบอกกูจะเอาจากไหนมาอีก 5,000 วะนู่นนี่นั่นมันมีโบรกเกอร์ที่มีโบนัส 100% คุณลืมไปแล้วเหรอว่าโบรกเกอร์ Grand Capital วันนี้ผมไม่ได้ขายโบรกนะสมมุติว่าเราไม่พูดถึงสมมุติว่าเราไม่ต้องพูดชื่อโบรกก็ได้มันมีอยู่โบรกไอ้เหี้ยเนี่ยโบรกหนึ่งเนี่ยนะโบรกไหนก็ไม่รู้เนี่ยนะเป็นโบรกเกอร์ที่แม่งให้โบนัส 100% ทุกการฝากเงินทุกวงเงินฝากไอ้เราก็ฝากไปเลยนะ 3,000 เหรียญ แสนเดียวพอแล้วขอโบนัสอีก100,000ก็คือฝากไปทั้งหมด 3,000 โบนัสอีก 3,000 รวมเป็น 6,000 พอร์ตมีอยู่ 6,000 ตั้งเป้าปิดกำไรวันละ 100 เหรียญนะครับวันละ 100 เหรียญก็น่าจะประมาณ 1 จุดกี่เปอร์เซ็นต์นะ 1.2 1.3% เองนะครับต่อวัน ซึ่งถือว่า น้อยไหม น้อย เพราะ 10% คือ 600 นะครับ อันนี้คือ 100อ่ะแค่100เหรียญนะ เพราะนั้น 3,000 โบนัสอีก 3,000 มันก็ยังมีความเป็นไปได้ที่คุณจะทำได้อยู่เหมือนกันนะ ฝากแสนเดียวเนี่ย เดือนครึ่งคืนทุนน่ะคุณคิดดูแล้วกัน เดือนครึ่งคืนทุน นะครับ พอคืนทุนแล้วที่เหลือคือกำไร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 ไปอีกนะ แล้วค่อยถอนทีหลัง เรื่องถอนนี่ไม่ว่ากันทำกำไรให้ได้ก่อน บางคนเนี่ยจะมี mindset ที่ผิดแปลกอยู่ เฟ้นหาโบรกเกอร์ที่ถอนง่ายและถอนเร็ว โดยที่ลืมไปว่าเราต้องมีโบรกเกอร์ที่ทำให้เรารอดนะ เพราะว่าเราต้องรอดเพื่อไปถอน ไม่ใช่ว่าเราไม่รอดถึงแม้ว่าระบบถอนแม่งดี ระบบถอนดีเนี่ยโบรกเกอร์นี้ถอนดีถอนเร็วถอนง่าย แต่แม่งไม่เคยได้ถอนเนี่ยนะ มึงจะเอาระบบถอนดีมาเพื่อนะฮะ เพราะนั้นถ้าเราตัดเรื่องการระบบถอนออกไป ถอนช้าถอนเร็วไม่สนใจ เราสนใจแค่ว่าเราต้องรอดในตลาด เพราะผลลัพธ์ของคนเราที่เวลาเราวัดกันเนี่ย คือเราวัดว่าใครอยู่รอดนะ เราไม่ได้วัดว่าเอ้ยโบรกนี้ถอนเร็วว่ะ แต่ว่าเคยได้ถอนไหมไม่ หรือได้ถอนน้อยมาก โอกาสได้ถอนอาจจะลดลงเยอะมาก ต่างกับคนที่เทรดอยู่โบรกเกอร์ที่มีโบนัส 100%เพราะอะไรมันช่วยเราทนลาก นะบางคนยังมีคำถามอยู่เพราะคนไปเจอโบนัสที่ให้กูมาทำไมวะ ถ้าให้กูมาแล้วไม่โดนลากแล้วโดน cut loss อ่ะ นะครับ ฝาก 3,000 ให้โบนัสมา 3,000 ก็จริง แต่พอกูติดลบไป 3,000 แม่งดึงโบนัสออกขว้างทิ้งเลยอย่างเงี้ย นะฮะ จะให้โบนัสมาเพื่ออะไร นะฮะติดลบไป 3,000 ปุ๊บเด้งทุกอย่างโดน cut loss หมดเลย แล้วถามโบรกเกอร์เดี๋ยวโบนัส 3,000 ที่ให้มาไม่ใช่ทนได้ 6,000 เหรอทำไมทนได้แค่ 3,000 โบรกเกอร์บอกว่าที่ฉันให้โบนัสคุณ 3,000 อ่ะ ฉันให้คุณเอาไว้overtrade มึงจะให้มาเพื่อ เพราะฉะนั้นการเลือกโบรกเกอร์เนี่ยคือสิ่งสำคัญมากนะครับท่านผู้ชมนะเราต้องเลือกโบรกเกอร์ที่ทำให้เราอยู่รอดนะครับ ไม่ใช่เลือกโบรกเกอร์ที่ทำให้เราถอนเร็ว เพราะถ้าเราอยู่ไม่รอดไอ้ถอนเร็วไม่ได้ช่วยอะไรแล้วนะ นี่เป็น mindset ที่ มือใหม่ยังติดฝังหัวอยู่นะครับ เพราะอะไร เพราะมือใหม่เนี่ยกลัว กลัวที่จะเอาเงินไปแช่ในระบบไว้ ผมเคยนะแบบว่า เชื่อไหมว่าทุกวันนี้ เงินที่อยู่ในโบรกเกอร์ยังดูปลอดภัยเสียกว่าเงินที่อยู่ในธนาคารอีก มันจะมีอยู่ช่วงต้นปีมั้งที่มีแบบพวกมิจฉาชีพที่มาดึงเงินออกจากบัญชีอ่ะนะมีบัญชีแช่ไว้อยู่ดีมีเงินออกจากบัญชีวันละ 50 เหรียญไอ้50 บาท 60 บาท 100 บาท ไม่ทันสังเกตเปิดดูอีกทีเกลี้ยงบัญชีอย่างเงี้ยมีเยอะแยะ แต่เงินที่อยู่กับโบรกเกอร์ดันปลอดภัยกว่าอีก มันอยู่ในพอร์ต MT4 เนี่ยมันปลอดภัยกว่าอีกนะฮะเพราะอะไรไม่เคยโดนดึงออกเลยอาจจะเสียแต่ exchange หรือไม่ อาจจะไม่เสียพอเงินบาทอ่อนเป็นไงจาก 34 เด้งไป 38 โอ้โหกำไร 4 บาทอะ